พวกเรากับ
เรียน
หลาม
วันนี้เราจะมาทำธุรกิจปั๊มน้ำมันกันต่อนะ เย
เย้
้ครั้งที่แล้วทุกคนครับนี่เราได้ซื้อนี่มานะครับผมก็จะเป็นที่ล้างรถสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาตรงนี้นะเว้ย
บอกได้เลยว่าล้างเสร็จปุ๊บสกปรกทันทีเลย
โอ้โหย
เฮ้ย
พวกนายก็ดูเส้นทางสิฝุ่นเยอะตั้งขนาดนี้
เออนั่นนี่ล้างทำไมวะ
เออ ล้างให้เมื่อยมือเฉยๆอันนี้
โอ้โหเดี๋ยวไม่
ฉันอยู่อวกาศก็อย่างเงี้ยแหละนะ สัญญาณไม่ค่อยจะดีเท่าไร
เอ้ยแล้วพวกนายดูนี่ดิอันนี้มันคืออะไรในถังขยะอะไรไอ้แป๊บนึงมันเขียนว่าซื้อบัสสต็อปมา
เฮ้ย
โอ้โหยนี่เราจะมีป้ายรถเมล์เป็นของตัวเองงั้นเหรอเนี่ย
เออเป็นการซื้อไปรถเมล์โอ้โหแถวนี้ยังมีรถเมล์กันเนี่ย
เออ นั่นดิ
สภาพแบบควรจะมีรถอีแตนมากกว่านะ
ว้าย
โอ้ยสถานีเปิดพอดีเลยเนี่ย
โอเคมาแยกแยะทำงานเร็วใครจะทำงานอะไรดี
อาฉลามไปล้างรถไป
เออฉันขอเติมน้ำมัน
โอ้ยเออใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ไม่ นายไปล้างรถไป
เอ้ยฉันอยากให้เจ้ากบทำมากกว่า
เออฉันทำล้างรถก็ได้จะว่าไปชุดฉลามก็ไม่ค่อยเหมาะล้างรถเท่าไหร่ฉลามไปเป็นแคชเชียร์ไหม
นั่น เออไป
โอเค
เดี๋ยวฉันล้างรถเองนะทุกคนนะครับนี่มาเลยรถคันนี้ทำความสะอาดได้เลยนะครับผมนี่เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบถูแบบนี้ไปนะครับ
เอ้ยเพิ่งเข้ามายังไม่ทันได้จัดของในร้านเลยเนี่ย
ใช่ใครว่างก็ไปจัดของด้วยนะ
อ่าคุณลูกค้าครับมีอะไรก็ซื้อซื้อไปก่อนละกันถือว่าแก้ขัด
ซื้อใจแคชเชียร์ได้ไหม
ไม่ขายครับหัวใจแพง
ว้าย
โอ๊ย ไม่น่าจะมีใครเอาด้วยแหละ ดูจากลักษณะแล้ว
โอ้
<laughs> อันนี้ล้างเสร็จหรือยังนี่โอเคนะเสร็จแล้วล้างสามด้านนะทุกคนแล้วก็มาเช็ดอันนี้โหยคุณจะล้างกันทำไมเนี่ยฮะล้างไปก็เปื้อนเหมือนเดิม
แถมรถเปียกก็ติดฝุ่นง่ายกว่าเดิมอีกนะเนี่ย
เออ
<chuckles>
นี่โอเคครับโอ้สวยมากแล้วก็ล้างตูดนะครับทุกคน
ว้าย
เอ้ยตูดรถเหรอเจ้ากบ
ก็ใช่สิตูดใครแหละตูดคนมั้งเอก็จะล้างมันนี้ไปเรื่อยๆทุกคนครับเก็บเงินไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้ตอนนี้พลังงานฉันจะหมดแล้วฉันต้องไปกินบล็อกบูโอเค
เฮ้ย นายมาพักก่อนก็ได้เจ้ากบ
เออเอเลียนลองไปล้างรถบ้างไหมจะขอเติมน้ำมันบ้าง
อา ได้ ๆ ๆ เดี๋ยวเติมคันนี้ก่อน
เก็บ
เจ้ากบไหนๆก็ผ่านมาแล้วฝากเช็ดพื้นหน่อยสิ
โอ้โหยเออเดี๋ยวขอไปดูแป๊บนึงนะน้ำมันเติมยังนี่ขอเติมนี่ก่อน อ๋อนี่เติมเสร็จแล้ว โอเคทุกคน
คันนู้นเลยเจ้ากบ
อ่าโอ้โหแล้วดูดิคนหลากสีสกปรกเอ้ยนี่ไง
เฮ้ยรถเมล์
เอ้ยแบบ
เฮ้ย
ไอ้รถเมล์เออคุณครับตอนนี้ยังไม่มีป้ายครับ
อ้าว <chuckles>
<laughs>
ไม่มีคนขึ้นคนลงเลยเจ้ากบ
แสดงว่าบางทีรถเมล์อาจจะพาลูกค้ามาหาเราก็ได้นะเว้ย
ก็อาจจะใช่นะ
เออเออ นี่เขาบุกป่าฝ่าดงมาเพื่อร้านน้ำมันเนี่ยนะ
ไม่ก็แบบเผื่อไปเที่ยวแล้วก็แวะมาไงนายเข้าใจเลยผิดปะเนี่ย
อ๋อ
อาจจะมีคนเยอะมาที่ปั๊มเราก็ได้นะเว้ย
สงสัยต้องสร้างห้องน้ำสาธารณะไว้แล้ว
เอ้ย
เฮ้ยมันมีด้วยล่ะ
ไม่มีหรอกเจ้าเอเลี่ยนฉันก็พูดไปงั้นแหละ
ว่าย
อาจจะมีในอนาคตก็ได้นะเพราะปั๊มต้องมีห้องน้ำอยู่แล้วถูกไหม
ถูกต้อง
ถูกเว้ย แต่รู้สึกว่าเกมเขาอัปเดตเร็วดีนะเนี่ย
เอาตรงเราเล่นช้าได้เลย
<laughs>
<laughs>
ไม่ได้เล่นมาตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้วไงเออก็ต้องมีอัปเดตบ้างแต่ว่าฉันจะขอมาดูราคา bus stop กันนะแบบ Robux ดูซิมันจะถูกไหมเผื่อจะซื้อไอ้ยี่สิบเองไง
เอ้ย
เฮ้ย
ถูกมากเลยแต่ตอนนี้ไม่มี Roblox นะเอ้ยไม่มี Robux นะทุกคนครับเดี๋ยวจะไปซื้อแล้วกันนะไปเติมซื้อ
เฮ้ยไม่ต้องถึงนายหรอกเจ้ากบเดี๋ยวฉันซื้อให้ก็ได้
เอ้ยมันสามารถซื้อได้เหรอ
ฉันคิดว่าน่าจะซื้อได้นะ เตรียมตัวเห็นสถานีซะ
โอเคจะรอดูว้าว
ว้าว
เอ้ย
โอ้โห
โอ้โฮ ทำไมมันดูทรุดโทรมจังเลย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราสามารถที่จะ
ไอ้นาง
summon อ่ะ full bus ได้ด้วยเว้ยคือจะมีคนเต็มรถบัสเลยใช่ไหมนี่
โอ้โห
และก็อัปเกรดสถานีได้ทุกคนครับนี่อัปเกรดให้มันดูดีกว่านี้ได้ใช่ไหมนี่โอเคเอาไว้ก่อน
อยากจำกัดการเข้าร้านของคนจริงๆเลยเนี่ย มันเยอะซะเหลือเกิน
เฮ้ยก็ดีแล้ว
โอ๊ย เออ ดีแล้วนี่
แต่มันเหนื่อยมากเลยเว้ย
ฉันเหนื่อยกว่านายไม่เห็นบ่นเลย
เอ้ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราให้ฉลามไปล้างรถบ้างไหมล่ะ
เออ ก็ดีนะ
ได้เลยได้เลย ฉันเป็นสัตว์น้ำ ฉันชอบน้ำอยู่แล้ว
ให้ไปล้างด้วยไม่ใช่ไปเล่นน้ำ
เออ
เฮ้ยสนุกแน่เจ้ากบ เจ้ากบเจ้ากบ
อะไร
ในร้านมีอะไรแปลกๆด้วยเว้ย
เดี๋ยวอะไรอ่ะแปลกๆไอ้
เนี่ยตรงเนี้ย
robot cleaner อย่าบอกนะว่าเป็น robot ทำความสะอาดอัตโนมัตินะ
ต่อไปนี้ก็จะไม่ต้องทำความสะอาดแล้วสินะเนี่ย
ไอ้ซื้อไหมยี่สิบ Robux เองเว้ย
ได้เลย เดี๋ยวป๋าจัดให
โอ้โฮ
้
มารอดูซิว่าจะเป็นไงทุกคนครับ robot ทำความสะอาดอัตโนมัตินะ
อะจือ
อะทำความสะอาดหน่อยครับ
เอ๊ะ นายซื้อของก๊อปมาแล้วป่ะนี่ฮะ
เอ้ยไม่จริงนะนี่ของมือสิบเลยนะเว้ย
เออ
โอ้โหย
ว่าย
ซื้อมาสุดท้ายก็ต้องกวาดเอง
เอ้ยนี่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 
<laughs> เฮ้ยนี่ไงๆ ๆ
เอ้ย
ว้าวไอ้ลองไม่ต้องกวาดนี่ลองดูดิว่าจะเป็นไง
ตรงไหนสกปรกมั่งนี่
นี่ด้านซ้ายตรงนี้มาดูซิ
ตรงนี้เหรอ อา ดูดิ
ว่า
ๆ จะไปไหม อ อ้าว
อ้าวอะไรไม่ไม่มาถูตรงนี้ไง
เออ นายกลับทำไมนี่
กลับมาก่อนกลับมาทำความสะอาดสิ
เฮ้ย
อ๋อนี่กลับไปกลับมานะทุกคน
เอ้ย อ๋อขับเร็วกว่านี้ไม่ได้หรือไงเนี่ยอ้าวทำไมตรงนี้มันสะอาดแล้วอะ
อันนี้นายทเออทำไมตรงนี้สะอาดอะ
อ้าวให้เรามาซื้อโซลาร์เซลล์อีกอันหนึ่งไหมบางทีอาจช่วยเราประหยัดไฟมากขึ้น
นี่
ตอนนี้เรามีตังค์ตั้งสามร้อยนะเจ้ากบซื้อให้ครบทุกอันไปเลย
โอ้ยใจเย็นอ่ะอันเดียวก่อน
เออเดี๋ยวก็ขาดทุนอีก
เออเดี๋ยวขาดทุนนี่ซื้อเดียวพอซื้อเดียวพอฉลามไปล้างรถเลย
มาเดี๋ยวผมขัดถูให้นะคะ
สวัสดีครับเติมน้ำมันเท่าไหร่ครับผม นี่เติมแล้วเจี๊ยบเจี๊ยบ หยิบเอ้ยรถบัสมาแล้วรถบัสมาแล้วมาดูดิจะมีคนลงมาไหมทุกคนมาดูกันดีกว่านะ ว้าว
โอ้โห
ว้าว เอ้ยฉลามลงรถบัสมา <laughs> มีกบด้วย
<laughs>
โอ้โหยเอาแล้วเอเลี่ยนไม่มานี่รถบัสมาแค่สามคนเองก็เป็นฉลามกบแล้วก็มีคนหนึ่งนะครับเอาแล้วก็เปิดประตูค้างไว้ใครจะขึ้นไหมเนี่ยว่าหรือว่าเขาเปิดไว้แล้วก็รอรับคนด้วยมาเนาะแบบร้อยคนที่ลงรถบัสขึ้นกลับขึ้นไปอีกไงถึงจะไปใช่ไหม
ก็อาจจะใช่นะดูจากฉลามนี่
เออนี่ไงฉลามเสร็จแล้ว
โอ้รู้แล้วอาจจะเป็นรถทัวร์ก็ได้นะเนี่ย
ก็ประมาณนั่นแหละรถท่องเที่ยวไง
ฉันเห็นมันมีเขียนซื้อ buy automatic washer น่ะ
เอ๊ะคืออะไรอ่ะ
มันเท่าไหร่อ่ะ
เออสี่ร้อยห้าสิบบาท
อ้อย automatic washer คือทำความสะอาดรถอัตโนมัติเปล่า
ใช่ เอ้ยคุณครับอย่าเพิ่งไปรถจากร้านไม่เสร็จเลย
โอ้ยเหมือนมาม่าจะหมดแล้วนี่ในร้าน
ว้าวมาม่าขายดีเอาไหม
เออวันนี้ขายดีอะนี่
ดูดีขายดีหรือฉลามขโมยไปกินเอ้ยอะไรนี่ราคาหกสิบบาทเว้ยเนี่ย Pressure washer เนี่ยคืออะไรวะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็มี automatic ตรงนี้สามารถซื้อได้นะฉลามฝากเติมน้ำมันแทนด้วย
โอเค
ฉลามฝากทำความสะอาดกระจกด้วย
ไม่ทำ
ว้าย
เรามีหุ่นยนต์ทำความสะอาดแล้วยังต้องพึ่งคนทำความสะอาดอีกหรือไง
กระจกมันถูได้ที่ไหนเล่า
เดี๋ยวมันก็บินไปทำความสะอาดเองแหละ
เอางี้ฉลามเนี่ยมาซื้อ automatic มาเติม Robux ซื้อเลยฉันว่าประมาณยี่สิบละมั้ง
ได้เลย
เออต้องเติมนะทุกคนครับเพราะว่าเราจะได้มีแบบว่าล้างรถอัตโนมัตินะจะได้ไม่ต้องมาล้างแบบนี้ตลอดนะเสียเวลาทุกคน
โอ้โหยี่สิบ
เออซื้อเลยซื้อเลยเร็วยี่สิบ
เออ
ว้าวเออนี่ไงรถมาแล้วทุกคนครับมาดูซิว่ามันจะ automatic ยังไงนะตรงนี้เอออ๋อนี่ไง
เออ
แสดงว่าเราไม่ต้องมาล้างแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่เราจะได้ตังค์ฟรีตลอดเวลาเลยเว้ย
เอางี้ฉลามเติมให้ทุกอันเลย
<laughs>
เติมทุกอันเลยเร็วเติมเลย
ได้เลย
ยอมเสียโลสบายนะสบายกว่าเยอะเชื่อฉันกำไรโคตรเยอะอะไรได้ตอนนี้ร้านปิดแล้วทุกคนครับเดี๋ยวมาปิดไฟไว้แล้วกันนะจะได้ไม่เปลือง
ว่าแต่
เฮ้ยฉลามฝากคิดเงินหน่อยฉลาม
อ่าโอเคโอเค
อ่ะปิดไฟปิดแอร์
เฮ้ยลูกค้ายังไม่ไปเลยจะเกิบ
พวกนายถ้าจะซื้อของก็ดูเงินดีๆนะเว้ยอย่าซื้อเยอะเกิน
แต่ก่อนหน้านั้นฉันขอซื้อชั้นวางก่อนนะเว้ย
เออซื้อได้ซื้อได้ซื้อเลยซื้อเลยไหนดูดิฉันวางโอเค วางผักผลไม้
นี่ชั้นวางผักเออแล้วก็ตรงนี้ด้วยละกัน
ตู้เย็นนะ ไอชั้นนี้ซื้อไหมซื้อเพิ่มไหมหกสิบตรงเนี้ยเอ้ยฉันว่าเอาเงินไปซื้อพวกนี้ดีกว่านี่ฉลามมานี่ก่อนมานี่ก่อนลองมาซื้อตรงนี้ดิเนี่ยมันจะมีราคาหกสิบเหมือนกันนะลองซื้อดูดิมันคืออะไรวะเพชัว วอเตอร์หกสิบบาทซื้อตรงนี้ก่อนสักอันหนึ่ง
อ้าว นายไม่กดซื้อเหรอเจ้ากบ
อ้าว
<laughs>
เอานึกว่านายจะซื้อโหยอะไรวะนี่อ่ะฉันซื้อมาแล้วมันเป็นเหมือนเครื่องอะไรก็ไม่รู้ว่าตรงนี้
อย่างกับเครื่องปรับแรงดันน้ำเลยเนี่ย
เอเลี่ยนทำอะไรอยู่วะ
ฉันสต็อกของอยู่นะ
เอามาช่วยสต็อกช่วยสต็อกมามาแต่รู้สึกว่าเกมนี้ก็จะมีอะไรเพิ่มมาใหม่เรื่อยๆนะดีเหมือนกันนะจะได้ไม่เบื่อนะ
ใช
ใช่เล่ ย
พวกนายคิดว่าที่จอดรถกับโซลาร์เซลล์เนี่ยสำคัญกว่ากันไหม
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์แน่นอน
เอ้ยอ๋อเราต้องทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์ด้วยว่ะดูดิไปล้างรถได้นะถ้ารถสกปรกนะคะผมถึงแม้ว่าล้างแล้วจะสกปรกเหมือนเดิมก็ล้างไปเถอะนะว้าดูดิการทำงานของหุ่นยนต์ทำความสะอาดเออเฮ้ย
โอ้สะดวกสบาย
หลังจากนี้ก็คงต้องมีแบบจ้างพนักงานแล้วไหมไง
ใช่ พวกเราทำงานอย่างเดียวไม่ไหวหรอกนะเว้ย
เออขอยืมแบบหล่อๆเท่ๆแล้วได้เงินได้ไหมไง
เฮ้ย ทำไมลูกค้าที่มาซื้อของชอบบ่นจังเลยเนี่ย มีอะไรก็กินกินไปสิ
แล้วนายไม่ชอบบ่นลูกค้า
ก็ลูกค้ามาบ่นนะว่า เอ้ย ไม่มีอันนู้น ไม่มีอันนี้ ปะโถ ก็ไม่มีจะให้ทำยังไงเล่า ก็ซื้ออันที่มีไปสิ ปะโถ เอ้ย
โอ้ย
ทนไม่ไหวแล้วนะ
ว้าย
โอ้ยไล่ออกเลยดีไหมนี่อ่ะ
ใช่ ไล่ออกเลยดีกว่าพวกนาย
นายอะไร
เฮ้ย
นายต้องมีใจรับบริการนี่เขาบ่นแค่ไหนก็ต้องก้มหน้าก้มตายอมรับไป
ใช่
ลูกค้าไม่ใช่พระเจ้านะสำหรับฉันน่ะ ลูกค้าก็คือลูกน้อง
ว้าย
ซื้อของเยอะๆนะเจ้าลูกน้องฉันจะได้รวย
ขอโทษด้วยนะครับผมบางทีฉลามชอบบ่นนะครับขอโทษด้วยอย่าถือสาเลยนะครับผมแล้วนี่ว่างงานเหรอเนี่ยมายืนทำอะไรนี่ไอ้ฉลามฉันอยากเห็นว่าถ้าเกิดว่าสถานีรถบัสมันอัปเกรดเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะอยากดูวะอีกยี่สิบ Robux ได้ไหมวะ
พูดอย่างนี้ก็ได้เจ้ากบ พวกนายจับตาจับตูดดูดีๆนะ
ใช่
จับตาก็พอแล้ว
ใช่
ว้าย
เอ้ยโอ้โหอย่างสวย
โอ้ย แล้วมันไม่มีอัปเกรดแล้วนะนี่คือขั้นสุดเลยใช่ไหมนี่
น่าจะสวยได้แค่นี้แหละ
โอ้โห
เอาล่ะทุกคนผมจะมาอัปเกรดพลังงานบ้างนะครับผมเราจะได้มีพลังงานที่มากขึ้นนะครับนี่อัปเกรดเลยนี่หนึ่งทีโอเคได้ทีเดียวนะไปพอเราจะซื้ออะไรกันดีซื้อแผงโซลาร์เซลล์เพิ่มไหม
ซื้อเลยเจ้ากบ
ฉันว่ามันจำเป็นสุดๆเลยนะ
อ่ะ
มันสามสิบหกบาทเอง ซื้อให้หมดไปเลย
เดี๋ยวจะเย็นเดี๋ยวเงินจะหมด
นายจะใช้หน้าใช้หลังไม่ดูหน้าดูหลังไม่ได้นะ
เดี๋ยวก็เจ๊งเหมือนตอนนั้นอีกยิ่งตอนนี้เราเติมซื้อเยอะด้วยยิ่งไม่อยากเจ๊งนะนะนี่
ใช่
เฮ้ย
ชอบว่าเรามาเติมแคชเชียร์เพิ่มไหมจะได้มีคนแคชเชียร์สองคนไง
เอาจริงเหรอเจ้ากบ
เอาไม่จริงมั้ง
เอาไม่จริงกันเหรอ งั้นก็ไม่ต้องเอาละกัน
โอ้โหยเดี๋ยวเอาเลยเอาเพิ่มเลยนะซื้อเลยไม่ถามแล้ว
ฉันว่าดีจะตายมีแคชเชียร์สองคนเนี่ย
ใช่จะได้แบบว่าสแกนของเร็วๆนะเวลาคนมาซื้อจะได้แบบเร็วๆไม่ต้องให้เขารอ
ถูกต้อง
เลขเข้ามา แคชเชียร์ทางนี้ พนักงานหน้าตาหล่อเหลา เลขเข้ามาด่วนๆเลย ตอนนี้พนักงานเหงาเหลือเกิน
โอ้โหย
โอ้ย
มาสแกนกับผมเถอะนะทุกคนผมใจดีนะไม่เหมือนไอ้คนหัวล้านข้างๆผม
โอ้ย
<laughs>
นายก็ว่าฉันว่าหัวล้านงั้นเหรอเจ้ากบ
เอ
มันจะมากเกินไปแล้วนะเว้ยไอหัวล้าน
อ อ้าวโอ้โหย
ว่ากันยังไงอยู่ดีๆฉันก็โดนนี่
แล้วนายจะรับทำไมล่ะเอเลี่ยน
ก็ฉันหัวล้านเหมือนกันนี่โอ้ยอยากได้ปั๊มเพิ่มเว้ย
โอ้โหยสองอันมันไม่พอใช่ไหม
มันช้าไป
เดี๋ยววันนี้รอให้ได้กำไรก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อ
ได้เลย
โอ้โหดูดีขนาดมีสองแคชเชียร์เนี่ยคนยังต้องยืนรอว่ะแสดงว่าขายดีสุดๆ
รู้สึกภูมิใจในอาชีพนี้จริงๆ
ภูมิใจที่ได้ด่าคนอื่นใช่ไหมล่ะนาย
ฉันปฏิบัติกับลูกค้าด้วยความรักเจ้ากบ
ลักขโมยอ่ะโอ้ยเอเลี่ยนไปถูที่อื่นเอเลี่ยนสยองขวัญ
อะไรวะฉันแค่ถูเฉยๆนี่เฮ้ยจะมาสยองคนสยองขวัญอะไร
แล้วดูหน้านายตอนถูนี่โอ้เพอแป๊บเดียวก็จะมืดแล้วทุกคนดูดิ โอ้ยหัวล้านมากเลยมันขอโทษลูกค้าด้วยนะที่ไม่ได้เปิดแอร์นะครับผมพอดีว่าช่วงนี้เรากำลังลดค่าใช้จ่ายนะคะขอโทษด้วย
ขอโทษนะครับ
พวกคนแค่มาแล้วก็ไปนะพวกเราได้อยู่ทั้งวันเนี่ยร้อนอยู่แล้วนี่เอาล่ะค่าใช้จ่ายมาแล้วทุกคนครับโอเควันนี้ได้กำไรนะนี่โอเค น้ำมันไม่เสียเยอะประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อปั๊มน้ำมันเพิ่มอันนึงไหมแล้วก็ซื้อโซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้เพิ่ม
ได้เลยเจ้ากบแล้วก็ฉันอยากให้นายซื้อเครื่องขายพลังงานด้วยนะเว้ย
นี่
เออเดี๋ยวขอซื้อปั๊มให้เอเลี่ยนก่อนตรงนี้ราคาสิบทุกคนครับซื้อเลยตรงนี้โอเค
ขอบคุณมากจะเกิบ
แล้วก็ซื้อที่จอดรถอันหนึ่งนะ อ่ะสักอันหนึ่งก่อน อ่ะและอะไรเครื่องขายพลังงานอะไรข้างใน
นี่นะเจ้ากบ
อ๋อไอ้เครื่องนี้โอเคมันบอกว่าขายพลังงานและแสงอาทิตย์มากเกินไปซื้อเลยไหมร้อยยี่สิบโคตรแพงเลยนะ
มันคือการลงทุนเจ้ากบท่องเอาไว้มันคือการลงทุน
โอเคมันคือการสิ้นเปลือง
เฮ้ย
อ่ะซื้อก็ได้ลองดู โอ้โหแป๊บนึงเงินมันคือติดลบเงินมันคือติดลบอีกแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยสัญญาณของปั๊มเจ๊งเนี่ยอย่าเพิ่งซื้ออะไรอย่าเพิ่งซื้ออะไรเลยเชื่อฉัน
ฉันขอน้ำมันอ่ะฉันขอน้ำมันแค่นั้นเลย
เออเติมน้ำมันร้อยลิตรไปแล้วกันเติมน้ำมันร้อยลิตรเชื่อฉันคุ้มกว่า
อ่ะเดี๋ยวฉันซื้อเอง
แล้วเราไม่ซื้ออะไรอีกแล้วเราไม่ซื้ออะไรอีกแล้วพอพอพอ
อย่าซื้ออะไรนะพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยปิดไฟปิดแอร์ปิดให้หมดเลยปิดร้านด้วย
ไม่ต้องทำแล้วหนีเลย
โอ้ ย
เสียปั๊มเจ๊งจริงๆเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราจะเจ๊งกันนะเงินมันคือติดลบอย่างเงี้ยแหละ
เอาเป็นว่าวันนี้เราจะไม่ซื้อของเพิ่มละกันนะเว้ย
โอเคไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อเอาล่ะวันนี้เรามาเริ่มทำงานกันนะห้ามขาดทุนเลยค่ะวันนี้ <laughs> เผื่อขาดทุนแล้วมันล้มละลาย
<laughs>
เดี๋ยววันนี้เราจะทำงานไปเรื่อยๆทุกคนครับเลยเดี๋ยวตัดไปตอนที่ค่าใช้จ่ายรวมมาเลยแล้วกันนะเพราะว่าไม่มีอะไรทุกคนได้ดูแล้วนะครับผม
ตัดไปตอนที่เจ๊งเลยเหรอเจ้ากบ
เดี๋ยวใจเย็น ตัดไปตอนที่สรุปรายได้โผล่มาเออ
เอ้ยน้ำมันหมดช่วยด้วย
โอ้โหเดี๋ยวจะหมดวันอยู่แล้วอ่ะ
ไม่เติมอีกสิบลิตรได้ไหม
เฮ้ย ไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วเว้ย
แล้วนายจะทิ้งคนที่เขาแบบจะมาเติมหรอ
เออ
ใช่
อ๋อคนนี้เติมได้
อ้าว <chuckles>
เติมได้อยู่เติมได้อยู่เขาเติมน้อย
เอ้ย ฉันขอไปซื้ออีกสักสิบลิตรนะแค่นั้นเลยแค่นั้นพอ
โอเคได้เอ้ยสิบลิตรมันพอเหรอวะถามจริง
อ่ะยี่สิบห้าก็ได้อ่ะยี่สิบห้ายี่สิบห้า
โอเคเติมเติมเพราะว่ามันจะหมดวันอยู่แล้วทุกคนครับเราไม่อยากซื้อเพิ่มนะ เอาไปว่าคลิปนี้ทุกคนครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบอกเลยว่าปั๊มเราอะไม่ล้มละลายง่ายๆหรอกเว้ยตอนเนี้ย
ใช
เออเออ
่
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ แล้วก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบายครับ ปิดร้านแล้ววันนี้
โอ้ยเอเลี่ยนในศูนย์ทรีอ่ะ
เออ ฉันดีใจที่ฉันจะได้เลิกงานแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
<laughs>
เดี๋ยวรอรถเมล์มานะ
อ่ะรอ
นายจะนั่งรถเมล์กลับบ้านเหรอเจ้ากบ
ใช่
ส่วนฉันขอขับรถส่วนตัวละกัน
โอ้ยมีรถส่วนตัวด้วยคันไหนวะ
เฮ้ย ไหนวะ
นี่คันนี้เลย
โอ้นี่นายเข็นมาเนี่ย
ขอเติมน้ำมันหน่อย
โอ้โหไปเธอไป
ไป